ครับ เมื่อนี้สวนไพวันน้องโดน ภาคภาษาอาเซียน สีเสียบยอด บักนาวยักษ์บักนาวยักษ์พันนี่หน่วยหนึ่งสองกิโล ทอต้นสมทอหน่วยส้มโอนั่นแหละสีเสียบบักนาวยักษ์บนตอส้มโอ ส้มโอตัวนี้ผมปลูกพร้อมบักนาวบักนาวพันนี่เป็นบักนาวอ่าเป็นบักนาวพันธุ์ แป้นดกพิเศษ แป้นดกพิเศษมีข้อเสียก็คือว่าบ่ต้านทานต่อโรคแข้งเกอร์แล้วการเจริญเติบโตน้อย อ่านี่เป็นแข้งเกอร์พอเป็นแข้งเกอร์เสร็จแล้วอ่าการเจริญเติบโตน้อยผมปลูกส้มโอพร้อมๆกันไว้ถ้าเสริมราก ผมอดใจไว้บ่ไหวครับพี่น้องก็เลยเศร้าบ่เสริมรากแล้วเนื่องจากว่ามันเป็นโรคหลายผมก็เลยเอาบักนาวยักษ์ ผมมองว่าตลาดบักนาวยักษ์น่าสิไปได้ในเขตจังหวัดหนองบัวลำพูเนื่องจากว่าคนปลูกน้อย หรือปลูกเป็นการค้าแทบบ่มีเลยดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าตลาดตลาดบักนาวยักษ์บักนาวยักษ์น่าสิไปได้ดี เนื่องจากว่าบักนาวยักษ์นี่หน่วยหนึ่งสองกิโล นะครับไปเฮ็ดอุตสาหกรรมหรือปลูกเป็นพืชประดับอิหยังก็ได้อ่ะวิธีการเฮ็ด เร็วๆ ตัดแต่งกิ่งนี่ออกครับ ครับ เนี่ยเอาออกเอาออก เอาออกครับเอาออกแล้วก็ เอาออกเอาออกเอาซ้ำนี่ใส่แบบประหยัดครับผมก็เลยใส่ซ้ำนี่ อันนี้ก็ เนี่ยอ้าวนี่ได้กิ่งพันธุ์อุปกรณ์มีหนึ่งสองกิ่งพันธุ์ดี คัตเตอร์ หลอดดูด ถุงพลาสติกแล้วก็ หนังยาง อ่ามา ที่นี่ก็มาเบิ่ง อันนี้ผมจะตัดช่วงนี้ออกเลยครับนี่ อ่าตัดทิมไปเลย ก็มาเด็ดใบเด็ดใบออกอ่าเด็ดใบออก เด็ดใบออกเด็ดใบออกครับเด็ดใบออกครับ เด็ดใบออก ครับ อ้าวหลอดกาแฟใส่ลงไปประมาณ เอาซ้ำนี้อ่า พอ หลังจากได้พากาแฟแล้วอ้าวอันนี้มันบัง เอามันออก อันนี้บังเอาออก อ่า พา พาครึ่งครับนี่ พาให้มันเคือง มือค่อยๆดันไประวังระวังระวังนิ้ว อ่าให้มันตรงๆลงไป นะครับ เอาละ ประมาณนี้พอแล้วสวมกลับคืนคือเก่าครับจึ๊บ นี่ครับ เหลาให้มันเป็นปากฉลาม มันว่าเป็นกับเราจนมันเป็นผลละพี่น้อง อ่า อืม ครับ อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นปากฉลามแล้วล่ะ นะครับยังงามเลยนี่เอาผมเราขอเราอีกน้อยเดียว อ่ะ เสียบเลยครับ เอาข้างใดข้างหนึ่งเอาข้างนี้ ให้มันชิดกันกับฝั่งนี้นี่เปลือกต่อเปลือกชิดกันมันจะได้ประสานกัน ยกอันนี้ขึ้นจักน้อยนี่ยกนี้ขึ้นมา แล้วก็ดันนี่ลงไปแล้วมือประคองไว้ เนี่ยดันมือประคองทางนี้ไว้อย่าให้มันโผล่ออกไปเดี๋ยวมันสิบ่ติดมันสิมันสิติดยากดันลงไปดันลงไป อืม อืมได้ครับ เพียงซ้ำนี่ก็ติดแล้วนี่อ่ามาเบิ่งว่ามันตรงกันดีบ่ ครับสวมถุงเลยครับบัดนี้ บ่ให้อากาศเข้าแล้วก็บ่ให้อากาศออก นะครับ สวมถุงว่า สวมอย่างรวดเร็ว ปึ๊บ หนังยางรัดให้แน่นเลยครับ ครับ หนังยางรัดให้แน่นครับบ่ให้อากาศเข้า แล้วก็บ่ให้อากาศออก แล้วรู้ได้ยังไงว่ามันสิติด ภายในเจ็ดมือคันมันเขียวอยู่แสดงว่ามันติดครับ คันหลังเจ็ดมือไปแล้วหรือสิบมือไปแล้วถ้าอันนี้สีดำ ก็ให้ ท่านตัดตรงนี้ทิ่มไปเลยแล้วก็เสียบไหม เสียบจนมันติดพุ่นละ แค่นี้เสร็จแล้วครับเขาก็จะได้บักนาว ยักษ์บนตอส้มโอ เสร็จเรียบร้อยคันผู้ใดบ่เข้าใจสนใจโทรมาสอบถามผมได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ หก ห้า สอง หกขอบคุณครับ